สบายดีค่ะ หนูชื่อน้องธิดาลาวศรีวิไลชื่อเล่นชื่อธิดา อายุ 11 ปีมาจากสปป.ลาว เมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขตค่ะ ตอนนี้มาอยู่จังหวัดมหาสารคามค่ะ
อ๋อ มากับใครลูกมาอยู่เมืองไทยเนี่ย
มากับพ่อผู้แม่ผึ่งค่ะ
คือไผ่ล่ะคะ
พ่อภูคือนักร้องค่ะ แล้วก็นักแต่งเพลงค่ะ
อ๋อ แล้วตอนนี้ก็คือหนูอยู่กับพ่อภูแม่พึ่งเลยถูกไหมคะ
อยู่เลยค่ะ
โอ้โห คิดถึงที่บ้านบ้างไหม
คิดถึงมาก
แล้วน้องธิดามีไอดอลเป็นใครลูก
เป็นพี่แอนอรดีค่ะ
ทำไมล่ะครับทำไมถึงชอบพี่แอนครับ
เพราะว่าพี่แอนอรดีเป็นคนที่กตัญญู เวลาครูบาอาจารย์สอนก็ตั้งใจฟังแล้วก็ตรงต่อเวลาค่ะ
โอ้
อ่ะ
วันนี้มารายการซุปเปอร์เทนความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรลูก
คือชุดนักร้องค่ะ
อ๋อ
เอาล่ะ วันนี้พร้อมหรือยังคะลูก
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
สบายดีลูก
สบายดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
หนูเข้มแข็งมากหนูเก่งมากลูก
ขอบคุณค่ะ
นี่เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูว่าพอย้ายมาอยู่ที่เมืองไทยอะครับ น้องธิดาใช้ชีวิตในแต่ละวันอย่างไรเขามีโจทย์ที่พี่ๆทีมงานมอบให้กับน้องธิดาเขาเรียกถ่ายร็อกข้างพี่โกเลยลูก6 นาฬิกาครับ ตื่น
ก่อนจะร้องเพลง เราต้องวอร์มเสียงก่อนนะคะ แต่ก่อนจะวอร์มเสียง เราต้องดื่มน้ำให้ชื่นใจก่อนค่ะ น้ำก็ต้องเป็นน้ำธรรมชาตินะคะ น้ำอุณหภูมิปกติ
10 นาฬิกาครับ ได้เวลาซ้อมครับ
น้องธิดาลาวจะพาไปดูที่ฝึกหมอลำกันเลยนะคะ บอกเลยว่าม่วนหลายค่ะ น้องบ่ถอย
ไม่ใช่ให้เป็นแบบนั้น เอาแค่สองขยักถอย เนี่ยลงแบบนี้
น้องบ่ถอย
ลงขึ้นก่อนค่อยลง
โอ้นี่ฝึกลูกเอื้อน เอาละครับได้เวลาอ๋อมีซิงเกิลเหรอลูก
ตอนนี้มีซิงเกิลแล้วค่ะห้องอัดแล้ว เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งกันเด้อค่ะ เด็กสาวบ้านนอกทอเรือชีวิตออกจากนาบ่ฮู้ว่าลมแห่งโชคชะตา สิพาไปทางใด
ขนลุกเลย
ตอนนี้
เรา feel
ก็อัดเสียงเสร็จแล้วเด้อค่ะหนูตื่นเต้นแฮงและก็ตั้งใจหลายหวังว่าทุกคนสิมักเพลงนี้เด้อค่ะ
ท่านผู้ชมครับ และซิงเกิลของน้องธิดาที่ถูกปล่อยออกมาเป็นเพลงแรก ก็คือเพลงหอบฝันข้ามโขง ซึ่งปล่อยมาแล้ว 1 เดือน และมียอดวิวไปมากกว่า 2 ล้านวิว เราไปฟังเสียงสดๆของเธอบนเวทีกันครับ
อยู่ในความฝัน มีบ้านงามๆหนึ่งหลัง
โอ้โห
รถจักร
มี character แล้วลูก
หนึ่งคันเติมหวัง ให้แม่พ่อเพิ่นพ่อ ได้ขี่ เหนื่อยยากบ่ท้อเพื่อวันรอต้องทำให้ดี มีแอบร้องไห้เมื่อเจ้านายด่าซ้ำยำยีแต่ยังเป็นลูกจ้างที่ดีเพื่อรอฝันคืนเมื่อบ้านเฮา
สุดยอด
ขอบคุณค่ะ
โอ้
เสียงดีเลยนะทุกคน
ธิดาลูกพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวชีวิตของหนูรวมถึงความฝันของหนูให้ผู้ใหญ่ King Power ทราบท่านชื่นชมในธิดามากนะลูกท่านทราบว่าหนูอยากได้อะไรผู้ใหญ่ King Power ก็เลยเตรียมสิ่งนี้ให้กับหนูนะลูกพี่ๆทีมงานครับขอความฝันให้น้องธิดาจากผู้ใหญ่ King Power ครับ
ว้าว งามหลายทุกคน
วิบวับวิบวับ
สวยมาก
วิบวับจริง
ธิดาพร้อมไหมลูก
พร้อมค่ะ
หันมามองได้แล้วครับ
ว้า
ป๊าดชุดคืองามแท้
ถูกใจเพิ่นไหม
มาดูใกล้ๆลูกมาดูใกล้ๆ
ปาร์
ชอบไหมลูก
ชอบมากค่ะ
เขามีการปักต่างๆให้มันดูแวววาว
โอ้สวยงามสวยงาม
สวยจริงๆ
นะลูก ไม่ใช่แค่ที่เห็นตรงนี้นะลูกผู้ใหญ่ King Power มีทุนการศึกษาให้ลูกด้วย
ค่ะ
รวมวันนี้มอบให้ลูกจาก King Power 20,000 บาทจาก King Power ครับ
ขอบคุณค่ะ
สุดยอด โอ้โหทุกคน เด็กน้อย อายุ 11 ปี จากบ้านมาล่าฝัน น้องธิดาลาวศรีวิไลทุกคนตอนนี้ดังมากดังแฮงอยู่ในประเทศไทยเนาะน้องฮ้องเพลงเพราะม่วนอีหลีเนาะ ดังข้ามโขงเลยทุกคน สบายดีสวัสดีค่ะทุกคนพบกับน้องมีมีอีกแล้วมื้อนี้น้องมีกะสิมาทำคลิป เผยแผ่ให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมกันเนาะ กับตอนนี้ น้องมีถ่ายคลิปอยู่เป็นเวลา 3 ทุ่ม 29 นาทีของวันอังคารวันที่ 4 พฤศจิยายน 68 นะคะทุกคน PFC ที่ชมคลิปนี้ก็ ตั้งจากโมงเนาะเห็นคลิปนี้ก็ได้คอมเมนต์เข้ามาบอกน้องมิมีได้เด้อ มื้อนี้ก็ มานำเสนอก็คือ น้องธิดาลาวศรีวิไลเนาะที่เพิ่นหอบความฝันข้ามโขงมาฮ้องเพลงอยู่ประเทศไทยเนาะ ເພິ່ນໄດ້ມາເປັນລູກຮັກຂອງຄຸນຄູຂອງພໍ່ພູ ຖ້ານ້ອງມີมี่ຈຳບໍ່ຜິດເດີ້ ຖ້າຜິດກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳເດີ້ພີ່ໆ FC ເນາະ. ເພິ່ນກໍໄດ້ມາເປັນລູກບຸນທຳເນາະທຸກຄົນ ແລ້ວໃຫ້ພໍ່ບຸນທຳເພິ່ນນະແຕ່ງເພງໃຫ້ເນາະ ແລ້ວກໍໄດ້ມາຮ້ອງເພງຢູ່ຝັ່ງໄທເນາະ ກະໂດ່ງດັງເລີຍຕອນນີ້ເນາະທຸກຄົນ. ແລ້ວເພິ່ນໄດ້ໄປອອກລາຍການ ຫຼືວ່າໄປອອກຊ່ອງຊຸບເປີເທັນເນາະທຸກຄົນ ຢູ່ທີ່ປະເທດໄທເນາະ. ເພິ່ນໄດ້ໄປໂຊຄວາມສາມາດ ຫຼືວ່າໄປໂຊຄວາມເກັ່ງກ້າຫານຂອງນ້ອງທິດາລາວເນາະ. ເອົ້າ ຄືມີຍຸງທຸກຄົນ. <laughs> ເພິ່ນໄດ້ໄປໂຊຄວາມເກັ່ງ ຄວາມສາມາດ ມີພອນສະຫວັນຫຼາຍທຸກຄົນ. ເດັກນ້ອຍອາຍຸ 11 ປີ ຮ້ອງເພງກະມ່ວນ ຮ້ອງເພງກະເພາະ ป๊าด ສຸດຍອດອີ່ຫຼີທຸກຄົນ. ป๊าด ດີໃຈກັບນ້ອງເດ້ທຸກຄົນ ທີ່ມີພອນສະຫວັນແລ້ວໄດ້ມາຮ້ອງເພງຢູ່ປະເທດໄທ ຖືວ່າດີ ມີໂອກາດດີເນາະທຸກຄົນ. ຄົນໄທເພິ່ນໃຫ້ໂອກາດຄົນ ໃຫ້ງານ ໃຫ້ຄວາມຮູ້ ຊ່ວຍເຫຼືອປະເທດໄທ ຄົນໄທເນາະທຸກຄົນ. ນີ້ກໍຂອບຄຸນປະເທດໄທ ຂອບຄຸນແຜ່ນດິນໄທ ຂອບຄຸນຄົນໄທເນາະ ທີ່ໃຫ້ໂອກາດນ້ອງທິດາລາວ ຫຼືວ່ານ້ອງມີมี่ຄືກັນເນາະທຸກຄົນ ອີກຫຼາຍໆຄົນເນາະ ທີ່ໄດ້ເຂົ້າມາທຳງານໃນປະເທດໄທ ມາອາໄສຢູ່ບ້ານເມືອງເພິ່ນເນາະທຸກຄົນ. ເພິ່ນມີງານ ມີເງິນເດືອນໃຫ້ເຮົາເນາະ ອັນນີ້ກໍດີຫຼາຍເນາະທຸກຄົນ. ແບບປະທັບໃຈເລີຍແຫຼະເນາະທຸກຄົນ ກັບຄົນໄທ ຫຼືວ່າເມືອງໄທເນາະ. ຖ້າບໍ່ມີປະເທດໄທນີ້ ເຮົາກະຄືຊິບໍ່ມີມື້ນີ້ເນາະ ຄືຊິບໍ່ໄດ້ຢືນຢູ່ຈຸດນີ້ເນາະທຸກຄົນ. ຖ້າຢູ່ບ້ານເຮົາກະ ມັນບໍ່ມີ ກໍຄືຢ່າງທີ່ເຫັນນີ້ແຫຼະເນາະທຸກຄົນ ຖ້າບໍ່ມີປະເທດໄທກະເນາະ. ປ້າ ນ້ອງເກັ່ງອີ່ຫຼີ ຮ້ອງເພງເພາະເພາະ. ເພິ່ນໄດ້ທຳເພງອອກມາສອງເພງບໍທຸກຄົນ. ເພງແລກ ຫອບຝັນຂ້າມໂຂງ ແລະກະອີກເພງໜຶ່ງເພິ່ນໄດ້ແຕ່ງເພື່ອໄວ້ອາໄລໃຫ້ກັບພະສະເດັດພະລາຊະນີພັນປີຫຼວງເນາະ ເພິ່ນກະໄດ້ເສຍຊີວິດແລ້ວເນາະທຸກຄົນ. ກະນ້ອງມີກໍຂໍສະແດງຄວາມເສຍໃຈເນາະ ທາງປະເທດໄທ ແລະກະຄົນໄທເນາະທຸກຄົນ ທີ່ໄດ້ສູນເສຍການຍິ່ງໃຫຍ່ເລີຍແຫຼະຂອງປະເທດໄທເນາະ. ກະເຮົາກະໄດ້ມາຢູ່ແຜ່ນດິນໄທ ຢູ່ກັບຄົນໄທກະເສຍໃຈນຳເນາະ ຂໍສະແດງຄວາມເສຍໃຈນຳທາງຄົນໄທ ທາງປະເທດໄທເນາະທຸກຄົນ. ກະຂໍສະແດງຄວາມເສຍໃຈນຳເນາະທຸກຄົນ ເສຍໃຈນຳຫຼາຍໆເນາະທຸກຄົນ ເພາະວ່າຍິ່ງໃຫຍ່ເລີຍເນາະທຸກຄົນ. ແລ້ວທາງ ทางรายการซุปเปอร์เทนเพิ่นก็ได้มอบทั้งชุด ทั้งเงินให้น้องไปเป็นทุนอีกเนาะทุกคน โอ้ สุดยอดเนาะ เก่งเนาะทุกคน น้องเก่งหลายเนาะ ร้องเพลงก็เพราะเพราะ มีความกล้าหาญ แล้วมีพรสวรรค์อีก ที่ได้ออกมารายการแล้วออกมาให้ทุกคนได้เบิ่งได้เห็นทั่วโลกเลยแหละเนาะทุกคน สุดยอดเนาะ ดีใจนำน้องนี่ที่คนไทยให้โอกาสเนาะ แล้วคลิปวิดีโอนี้น้องมีก็สิขอขอบคุณคลิปต้นฉบับ หรือว่าเจ้าของช่องด้วยนะคะ ที่น้องมีเอามาเผยแพร่ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำในคลิปวิดีโอนี้หลายๆ เด้อทุกคน น้องมีขอเอามาเผยแพร่เนาะ เพื่ออยากให้ทุกคนได้ไปเบิ่งไปชมไปติดตามน้องเพิ่นเนาะ เพิ่นน่าฮักน่าฮักเด้อทุกคน งามเนาะ เก่งอีหลีเนาะทุกคน ความสามารถเพิ่นนี่สุดยอดนะทุกคน สำหรับคลิปวิดีโอนี้น้องมีก็สิขอจบเพียงส่ำนี้เด้อ พี่ๆ FC ก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องมิมี่ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สบายดี สวัสดีค่ะ